แนวร่วมของเราจะเยอะให้กำลังใจนะครับแล้วก็หวังว่า พวกเรา มาเอาบัตรประชาชนมาเขาก็เอาบัตรประชาชนให้เขาก็ไปถ่ายบัตรประชาชนโคม่าแล้วนะเข้าไอซียูแล้วเนี่ย ก็มาบอกพอมาบอกเสร็จคนที่เซ็นไปแล้วก็คือเซ็นนะไม่เป็นไร แต่คนที่ยังไม่เซ็นนี่ก็ยังไม่เซ็นปปช.มาจะต้องมาเขาจะไปเซ็น ปู่ก็รู้ข้อมูลโรงเรียนซึ่งเป็นผอ.โรงเรียนตอนนี้ท่าน นั่งไปเขาตอน ขั้นประวัตินายยุทธยาบอกว่าดร.ปิยพัฒน์ออกมาจากปิยพัฒน์บอกมาท่านนะครับขอบคุณครับ
พวกเราไม่ได้เจตนาที่จะทุจริตใช่ไหมครับ เรื่องราวอะไรต่างๆที่ผ่านมาผมก็อยากจะกราบเรียนท่านผบ.ท.วิริยะจารุครับ กระทรวงศึกษาก็ดีนายกรัฐมนตรีก็ดี
การที่คุณครูและบุคลากรทางการศึกษา ของจังหวัดนครราชสีมาและใกล้เคียง ได้มารวมกลุ่ม ปรึกษาหารือกันในครั้งนี้เนื่องจากได้รับผลกระทบ จากการปฏิบัติหน้าที่ของปปช.ที่มีคำสั่งซึ่งบุคลากรทางการศึกษาและพวกเรา มีความเห็นว่าไม่เป็นธรรม ไม่เป็นธรรมต่อพวกเราเป็นอย่างยิ่งพวกเราพร้อมที่จะต่อสู้และเคลื่อนไหวให้ถึงที่สุด เช่นกัน การเคลื่อนไหวของเราเป็นไปตามสิทธิ์ของเราตามรัฐธรรมนูญตามที่กฎหมายกำหนดให้ เราจะมีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์กรที่เกี่ยวข้องเพื่อทำการตรวจสอบ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเราไม่ว่าจะเป็นปปช.หรือกระทรวงศึกษาธิการเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า พวกเราคุณครูบุคลากรทางการศึกษานี้ มิได้เรียกร้องเกินสิทธิ์ของเราเท่าที่จะมี เราขอความเป็นธรรมจากองค์กรผู้เกี่ยวข้องและจากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศโปรดได้รับทราบถึง ความลำบากความเจ็บแค้นความ ไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างอยุติธรรม และกราบขอวิงวอนถึง ผู้ที่มีอำนาจพณท่านนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณผมดร.ปิยพัฒน์เดชจัญญา เป็นผู้หนึ่งที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้และเห็นว่าไม่เป็นธรรมและพร้อมที่จะร่วมกับขบวนนี้ เพื่อเดินไปสู่ความเป็นธรรมให้ได้ ไม่ว่าจะยาวนานหรือว่าลำบากแค่ไหน
มึงต้องจบแล้วไพ มึงไปอาชีพแล้ว ไปครับ ใจลูก เก่งครับ สู้นะบุญ มึงอย่าหนีเรียนนะ มึงมีรถชนครั้งเดียวมึงเข็ดแล้วนะมึงอย่าดื้อนะ ไปมึงอย่าแก้ผ้าอาบน้ำที่ไหนนะ ไปไปไป ขอบใจลูกขอบใจมากขอบใจมากขอบใจมาก ไอ้เจ้อมึงมีชื่อกับเพื่อน